ณวัฒน์โพสต์ถึงแบมแบมหลังตัดพ้อทำไมคนไทยชอบดูถูกกันเอง สวัสดีครับคุณผู้ชมจากที่ทราบกันนะครับว่าแบมแบมเนี่ยได้ทวิตข้อความระบายความในใจผ่านทวิตเตอร์ตัวเองว่าทำไมคนไทยชอบดูถูกกันเองหลายครั้งแล้ว แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจเราคนไทยบ้านเกิดเดียวกันแท้ๆแทนที่จะเป็นกำลังใจให้ดันมาพยายามดึงคนของเราเองให้ตกต่ำลง อยากให้ภูมิใจและยอมรับความสามารถของคนไทยเราเองบ้างนะครับงานนี้นะครับเมื่อแบมแบมทวิตออกไปนะครับก็เจ็บจี๊ดไปถึงพวกแอนตี้หรือบูลลี่กันเลยทีเดียวว่าอย่าหาทำให้รู้ไว้นะว่ามีคนพร้อมสนับสนุนคนไทยอีกเยอะนะครับและต่างมาส่งกำลังใจให้กับหนุ่มแบมแบมเป็นจำนวนมากนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือณวัฒน์อิสระไกรศรีได้เคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story นะครับพูดถึงประเด็นข้างต้นว่าผมเห็นด้วยครับอย่าคาดหวังอะไรกับคนพวกนี้เดินหน้าไปเติบโตให้คนต่างชาติชื่นชมดีกว่าครับพร้อมกับแท็กหาแบมแบมด้วยนะครับโดยมีชาวเน็ตนะครับได้เข้ามาคอมเมนต์สนับสนุนข้อความของคุณณวัฒน์นะครับโดยมีการพูดว่าไทยเนี่ยชอบเหยียดตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดเลยไม่รู้ว่าคนพวกนี้เป็นโรคจิตหรือเปล่านะหรือบางคนก็บอกว่าเป็นปมด้อยทางความคิดนะบางคนก็บอกว่าแทนที่จะสนับสนุนคนไทยแต่คอยกลับบูลลี่คนไทยด้วยกันนะชาวเน็ตเนี่ยก็บอกว่าทำไมเราไม่ภูมิใจความเป็นไทยมัวแต่คอยหาเรื่องหรือว่าดูถูกบูลลี่ไปวันๆนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับหลังจากที่คุณณวัฒน์นะครับได้มีการเคลื่อนไหวนะครับพร้อมกับสนับสนุนความคิดของแบมแบมด้วยนะครับและคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง